ค่ะวันนี้เราจะทำ น้ำจากแก้วสเลอปี้ที่เราซื้อมาอันนี้เราสั่งจาก ออนไลน์ Shopee ทำ
โอ้ยแข็งมาก
แข็งแล้ว เราแช่ไว้1 คืนนะคะ ไหนดูซิดูแก้วแข็งยัง
แข็งดูลองบีบลองบีบลองบีบ
โอ้แข็งแล้วอ่ะเอาน้ำโค้กมา เราจะทำน้ำโค้กเป็นสเลอปี้กันนะคะวันนี้น้ำโค้กต้องแช่เย็นด้วยนะคะ
โอ้ เย็น เย็นมาก หนาวมาก หนาวมาก หนาวตัวเอง หนาวมือ
อ่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์เหรอ เปิดฝา
นี่นะคะเราจะทำน้ำสเลอปี้จากแก้วสเลอปี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำโค้กต้องแช่เย็นด้วยนะคะส่วนแก้วต้องแช่ฟรีซไว้1 คืนเลยนะคะ ให้มันแข็งแล้วก็ใส่น้ำลงไป
พ่อพ่อ
เดี๋ยว
พ่อ
อ่ะ แล้วก็บีบน้องขวัญบีบเลยลูก บีบแรงๆมีแรงไหม แม่ช่วยนะ บีบเลยค่ะ บีบไปเลย ดูซิมันจะเป็นไหมเอ่ย มันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งไหม
ยังไม่เป็นอ่ะ
มันเริ่มเป็นแล้วเนี่ยบีบสิคะ
เอ้ยก้อนนั้น
มาแล้ว ว้าว มาแล้วมันเป็นแล้วเห็นไหม <laughs> ใส่น้ำโค้กอีกนิดนึง อ่ะ บีบเลยค่ะ ใช้แรงหน่อยแม่ช่วย แก้วนี้ก็สั่งได้จาก Lazada ได้เลยนะคะ อยู่บ้าน น้องของขวัญอยากกินสเลอปี้แต่ไม่กล้าไปเซเว่น ก็เลยหาทำเอง
สั่งจากลาซาด้าเอาค่ะ
ใช่ ซื้อมาทำเอง ว้าวเป็นแล้วเห็นไหม
เอาช้อนมา
ตอนนี้ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะคะดูค่ะเพื่อนๆว้าวอ่ะเดี๋ยวน้องขวัญจะลองกินให้ดูอร่อยไหมคะ เอาลงไปข้างล่างเลยลูกถ้าน้องจะดูดอ่ะ อร่อยไหมคะ แต่เด็กๆอย่าทานโค้กเยอะนะคะ ทานนิดเดียวก็พอนะ สุดยอดไหมคะ เยี่ยมเลย
อันนี้หนูซื้อมากินเอง
<laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย